Hi, this is Before 30 Podcast, knowing yourself a little more.
ก่อน 30 Book Review ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับก่อน 30 Podcast ผมดีน
ยศครับ
ครับพวกเราก็จะเอาเนื้อหาดีๆนะครับจากหนังสือจากคอนเทนต์ดีๆที่เราเจอนะครับหรือว่าจากประสบการณ์ของพวกเราเองเนี่ยมานำเสนอนะครับให้กับเพื่อนๆชาว Millennial ฟังนะครับโดยจุดประสงค์เนี่ยก็เพื่อให้เพื่อนๆชาว Millennial เนี่ยได้รู้จักตัวเองมากขึ้นวันละนิดนะครับเหมือนคอนเซ็ปต์รายการว่า Knowing Yourself a Little More
อืมครับผมแล้ววันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีครับดีน
วันนี้ผมอยากจะเอาหนังสือที่ผมชอบมากที่สุดเล่มหนึ่งมาแนะนำนะครับ หนังสือ
ครับ
ชื่อว่า ชีวิตดีเมื่อมีของน้อยครับ
อืม
ก็ภาษาอังกฤษเนี่ยชื่อ Stuffocation นะครับเป็นหนังสือที่เขียนโดยเจมส์วอลแมนนะครับตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บิงโกก็คือแปลออกมาสักพักหนึ่งแล้วครับตัวหนังสือเองเนี่ยก็เขียนมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ผมชอบมากเลยเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่ชวนให้คนยุคใหม่คนรุ่น
ครับ
Millennial อย่างเราเนี่ยครับมาเป็น minimalist นะครับก็คือเป็นคนที่สะสมวัตถุสิ่งของให้น้อยและเปลี่ยนมาเป็นการสะสมประสบการณ์แปลกใหม่ในชีวิตแทน
อืม
ครับทีนี้จะขอเล่าเนื้อหาโดยสังเขปก่อนนะครับว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างก็ เริ่มมาจากว่าคือผู้เขียนนะครับเขาก็ชวนตั้งคำถามกับหลายๆคนนะครับที่เป็นวัยพวกเราเองนะครับวัย Millennial นะครับที่ทำงานเก็บเงินนะครับแล้วก็ซื้อสิ่งของเนี่ยมาตอบสนอง need ของตัวเอง แล้วทีเนี้ยพอวันหนึ่งเนี่ยเราสะสมสิ่งของได้มากพอนะครับแล้วบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้แล้วครับ ก็ผู้เขียนก็ตั้งคำถามว่า เราจะยังอยากได้สิ่งของเหล่านั้นอยู่หรือเปล่านะครับหรือแม้กระทั่งว่าเราจะยังอยากทำงานเพื่อเก็บเงินแล้วมาซื้อสิ่งของเหล่านั้นอยู่หรือเปล่านะครับ ทีนี้ ก็จะมีเคสตัวอย่างมากมายนะครับที่ ผู้เขียนเนี่ยก็บอกว่าเป็นคนที่มีการงานดีมีรายได้ดีนะครับเช่นพ่อของเขาเองเนี่ยที่ทำงานหนักหาเงินมาเยอะๆแล้วก็มาซื้อสิ่งของจำนวนมากนะครับพูดง่ายๆคือเป็นนักวัตถุนิยมคนหนึ่ง แต่เขาก็สังเกตว่าพ่อของเขาเนี่ยไม่ได้มีความสุขเพิ่มขึ้นเลยครับไม่ได้มีไลฟ์สไตล์ในแบบที่อยากจะเป็นเพิ่มขึ้นเลยครับและยังจะมีความทุกข์ที่เกิดจากการมีของ
อืม
มากขึ้นด้วยซ้ำ
ครับผม
คือคนเขียนเนี่ยก็เลย เรียกอาการเนี่ยครับว่าเป็นตั้งชื่อนะครับว่าเป็นอาการอึดอัดคับของครับ ก็คือการค้นพบว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขน้อยลงเมื่อมีของในครอบครองมากขึ้นนะครับมีเงินมากขึ้นมีบ้านหลังใหญ่ขึ้นแต่ความสุขกลับแปรปกผันกันครับ
ครับ อืม
คือตรงนี้ผมขอเสริมนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตามความเห็นส่วนตัวก็คืออาการพวกนี้ครับอาการอึดอัดคับของเนี่ยครับมันมักจะเกิดกับคนที่มีสิ่งของมากถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับคือถ้าคนอย่างเราๆเนี่ยครับหรือตัวผมเองเนี่ยคือถ้ารู้สึกว่ายังสนองนีดตัวเองได้ไม่พอเนี่ยก็คิดว่ายังคงยังไม่เจอกับอาการเหล่านี้หรอกครับ คือตรงเนี้ยผมฟังมาจากน้าเน็กนะครับจากที่น้าเน็กคุยกับนิ้วกลมนะครับในพอดแคสต์ของนิ้วกลมเนี่ยก็ชัดเจนเลยว่าน้าเน็กเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มีอาการอึดอัดคับของนะครับก็คือมีของเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ทำให้ตัวเองมีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับแต่น้าเน็กก็บอกชัดเจนว่ากว่าจะมีอาการนั้นได้ก็ต้องมีสิ่งของในครอบครองพอสมควร
อืมครับผม
ครับทีนี้พอรู้จักกับอาการอึดอัดคับของแล้วเนี่ยครับคือผู้เขียนก็เลยพยายามหาวิธีในการแก้ นะครับแก้อาการดังกล่าวนะครับดูว่าจะออกจากอาการนั้นยังไงบ้างเขาก็ศึกษากรณีตัวอย่างมากมายเลยครับ ก็จะมีตัวอย่างของชายหนุ่มนะครับที่ยอมขายบ้านหลังใหญ่โตแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตในบ้านที่เล็กลงนะครับบ้านในชนบท หรือหญิงสาวที่ลาออกจากงานเงินเดือนดีแล้วก็กลายมาเป็นนักท่องเที่ยวเดินทางไปทั่วโลกนะครับ
อืม
หรือว่าถ้าสุดโต่งก็คือพวกที่ละทิ้งชีวิตในเมืองไปโดยสิ้นเชิงนะครับไปอยู่ในป่าเขากลับไปสู่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วก็แค่พยายามหาปัจจัยสี่มาเลี้ยงชีพก็พอ แต่ทั้งหมดเนี้ยคือผู้เขียนก็บอกว่ามันไม่ใช่ทางสว่างครับมันไม่ใช่หนทางที่จะนำไปสู่การenlight นะครับก็คือ จริงๆเนี่ยผู้เขียนแนะนำว่า วิธีที่เราควรจะแก้ไออาการอึดอัดคับของเนี่ย คือควรจะเป็นการสะสมประสบการณ์แทนครับ ก็
อืมครับ
แทนที่เราจะใช้ เงินมากมายเนี่ยเอาไปซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือยนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นการเอาไปแลกกับประสบการณ์เช่นการไปเที่ยวสถานที่แปลกๆทั่วโลกนะครับไปลองอาหารใหม่ๆที่ไม่เคยลองหรือว่าไปหากิจกรรมที่ทำให้ประทับใจไม่รู้ลืมเลยครับคือตรงเนี้ยเหตุผลที่ผู้เขียน เน้นไว้นะครับว่าการสะสมสิ่งของกับการสะสมประสบการณ์มันต่างกันก็คือสิ่งของเนี่ยตอนที่เราได้มันมาเนี่ยคือเราก็อาจจะดีใจในช่วงที่ได้มาใหม่ๆนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราใช้มันไปสัก 2-3 ครั้งเหมือนเสื้อผ้าเนี่ยครับตอนซื้อเราก็ดีใจแต่พอใส่ไปสัก 2-3 ครั้งเนี่ย เราก็จะรู้สึกเฉยๆกับมันละ รู้สึกว่า
ครับ
เป็นแค่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วครับหรือบางทีจะเห็นเลยว่าเสื้อผ้าบางตัวเนี่ย พอซื้อมานานเราก็เบื่อแล้วก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเราเคยอยากได้เสื้อผ้าตัวนั้นมากๆอะไรเงี้ยครับมันก็เก็บอยู่ในตู้แล้วก็โอ้โหเหม็นอับเลยครับ
อืม ครับผม
ครับ
แล้วถ้าเป็นประสบการณ์นะครับ
ประสบการณ์เนี่ยผู้เขียนเล่าว่ามันแตกต่างกันเลยครับคือยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งมีค่ามากขึ้นเท่านั้นครับเช่น
อืม
หลายๆคนก็คงจะยังจำโมเมนต์แรกๆนะครับที่ไปต่างประเทศได้ครับอย่างผมเนี่ยคือตอนผมไปเที่ยวประเทศแรกที่ออสเตรเลียครับผมก็ยังพอนึกออกนะครับว่าจังหวะที่เหยียบเท้าลงไปในต่างแดนในประเทศออสเตรเลียเนี่ยให้ความรู้สึกยังไงบ้างเป็นโมเมนต์ที่เราไม่รู้ลืมเลยครับหรือว่าการที่ผมไปดำน้ำ ในทะเลในเกาะเต่าที่ผมไปมาเนี่ยคือยอมรับเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่รู้ลืมเลยครับคือจำได้แบบโอ้โหไม่ว่านานเท่าไหร่ก็จำได้ครับและรู้สึกว่าเห็นด้วยเลยว่ายิ่งนานยิ่งมีค่ามากขึ้นนั่นแหละครับหนังสือก็เลยสรุปว่าอยากจะชวนทุกคนมาเป็นนักสะสมประสบการณ์กัน
อืม อืม ครับผมทีนี้ถ้าเราลองมาคุยกันเล่นๆสองคนอย่างเงี้ยครับ เอาให้แบบฟังอายุใกล้ๆเคียงกันเห็นภาพนะคิดว่าสำหรับดีนนี่เคยเกิดไออาการอึดอัดคับของขึ้นบ้างหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่ายังไม่เกิดแน่นอนครับคงยังนานเลย
ลอง ครับ
<laughs> เพราะว่า ผมยังมีสิ่งที่อยากได้อีกเยอะแยะเลยครับคือทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีรถหรือว่ามีบ้านที่ผ่อนเองเลยครับก็คง <laughs> ยังมีอะไรหลายอย่างที่อยากได้อยู่
อ๋อครับแล้วแฟนไม่มีอะครับ
แล้ว อ๋อ <laughs> มีแล้วครับมีแล้ว
อ๋อ อ๋อครับผม
<laughs> ครับ
ครับ
แล้วคุณยศเหรอครับเคยเกิดไหมครับ
เออสำหรับผมนี่คือยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นคนละเหตุผลกันครับ ก็คือ เป็นเพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นคนชอบสะสมสิ่งของหรือซื้อของมาเก็บไว้เยอะๆซ้ำๆกันอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะครับผม คือ
อืม
จะเน้นซื้อแบบ
ครับ
ที่จำเป็นแล้วก็ที่จำนวนเหมาะสมเลยดีประมาณนั้นนะครับหรือว่าไม่อย่างนั้นก็จะเอาเงินไปซื้อประสบการณ์มากกว่าครับอย่างเช่นเอาไปท่องเที่ยวไป โปรแกรม แลกเปลี่ยนทำงานแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยครับหรือว่าไปเรียนต่างประเทศประมาณเนี้ยครับ
หรือว่าประสบการณ์เปลี่ยนแฟนก็นับด้วยไหมครับ
อ๋อไม่มีเลยครับไม่ค่อย
อ๋อ โหเหลือเชื่อเลยครับอันนี้
ใช่ครับก็เลยไม่เกิดการอึดอัด คับแฟนครับชีวิต
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับอ่ะแล้วขอถามนิดนึงว่าคุณยศฟังไอเดียหลักจากหนังสือเนี่ยแล้วคุณยศเห็นด้วยหรือเปล่าครับว่า
อืม
คือเราควรจะมาเปลี่ยนจากการสะสมสิ่งของเป็นการสะสมประสบการณ์แทน
อืมก็ จริงๆผมขอให้ความเห็นเรื่องการสะสมประสบการณ์ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาสรุปทีเดียวว่าจะเปลี่ยนดีไหม
ครับผม
ก็คือสำหรับผมเนี่ยการสะสมประสบการณ์เนี่ยผมคิดว่านอกจากจะเป็นความทรงจำที่ดีแล้วใช่ไหมคิดว่า มันสามารถมันเป็นสิ่งที่มี value นะคือสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นๆได้ครับยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นการที่ ได้ไปแลกเปลี่ยนภาษาที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยครับผม พอไปใช้อยู่ชีวิตอยู่ที่นู่นอ่ะเราก็จะได้ skill การสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษมาใช่ไหมครับซึ่ง
ครับ
หลังจากเรากลับมาไทยอย่างเงี้ยก็อาจจะไป นำไปใช้ต่อยอดได้ด้วยอาจจะไป ใช้ในการทำงานเพื่ออัพตำแหน่งหรืออัพเงินเดือนอย่างนี้ก็ยังได้เลยครับ หรือหางานใหม่ที่ว่า
อืม ครับ
มัน require ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นนอกจากนั้นเนี่ย อีกตัวอย่างหนึ่งใกล้ๆตัวก็ได้ครับ ต้องบอกก่อนว่าผมคิดว่าการสะสมประสบการณ์มันคล้ายๆกับว่าคือการที่เราผ่านการทำกิจกรรมต่างๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราบอกว่าเราเป็นคนชอบเล่นฟิตเนสใช่ไหม หลังจากเราเล่นฟิตเนสเนี่ยมันก็ สอนให้เรา มีความอดทนมีวินัยมากขึ้นซึ่งก็เอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นๆได้ครับทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนเลย ก็โดยรวมๆเนี่ยผมคิดว่าประสบการณ์ถ้าเราเลือกกิจกรรมที่มันสามารถสร้าง value ได้เอาไปต่อยอดได้เนี่ยก็คิดว่าจะดีมากครับ ส่วน
อืมอืม
กลับมาที่คำถามที่ดีนว่าที่ดีนถามข้างต้นใช่ไหมครับว่าจะเปลี่ยนจากสะสมสิ่งของเนี่ยเป็นประสบการณ์เลยดีไหมเห็นด้วยไหมผมคิดว่าเห็นด้วยส่วนหนึ่งครับเพราะว่า ส่วนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเป็นเพราะว่าผมคิดว่า เราเนี่ย ได้รับคุณค่าหรือความสุขจากการสะสมสิ่งของกับประสบการณ์ต่างกันครับคนละแบบอย่างเช่นสมมุติเราเป็นคนชอบสะสมนาฬิกาก็จะทำให้เกิดความสุขจากการ ครอบครองสิ่งของนั้น ส่วนถ้าเรา ชอบไปเที่ยวด้วยอย่างเงี้ยนอกจากสะสมนาฬิกาใช่ไหมคือเราชอบไปเที่ยวก็จะทำให้เกิดความสุขจากความประทับใจอย่างที่ดีนว่าไว้ข้างต้นเลยครับที่ไปเที่ยว เกาะเต่าหรือไปเที่ยวออสเตรเลียอย่างเงี้ยครับ ก็คือมันน่าจะต่างกันนะครับคุณค่าหรือความสุขที่เกิดขึ้นแต่ว่ายังไงก็ต้องระวังไม่ให้เกิดอาการอึดอัดขึ้นมาด้วยครับ
อ๋อ โอ้อย่างนี้ผมอยากจะถามอยู่พอดีเลยครับว่าแล้วถ้าคุณยศบอกว่าจริงๆมันต่างกันเนี่ยการสะสมสองแบบอะครับที่คุณยศคิดว่าการสะสมประสบการณ์ไปมากๆเนี่ยครับมันจะเกิดอาการอึดอัดคับประสบการณ์ได้เหมือนกันหรือเปล่าครับ
อืม อืม อืมได้ครับผมว่าได้นะ ก็ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดกับ การที่เราทำกิจกรรมหรือเราผ่านประสบการณ์ที่มัน คล้ายคลึงกันแล้วก็ทำซ้ำๆเนี่ยซะมากกว่า ขอเล่าผ่านตัวอย่างประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับอย่างเช่น ผมเองได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตต่างประเทศมา ก็2-3ประเทศใช่ไหมครับแต่ละประเทศก็นานอยู่เป็นปีๆอย่างเงี้ยมันก็เกิดจะเรียกว่าเกิดการอึดอัดคับประสบการณ์ก็ว่าได้แล้วล่ะครับคืออยากกลับไป ใช้ชีวิตที่เมืองไทยแล้วล่ะหรือว่าถ้ายกตัวอย่างใกล้ๆตัวอย่างเงี้ย เพื่อนๆอาจจะเคยเป็นนะก็คือไปเที่ยวที่แบบซ้ำๆกันติดๆกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ หรือว่าที่ไม่ซ้ำก็ได้นะแต่ว่าไปเที่ยวบ่อยเกินอย่างเงี้ย ก็น่าจะรู้สึกเบื่อหน่ายหรือว่าเหนื่อยได้นะครับแม้จะเป็นที่ใหม่ๆก็ตาม แต่ว่า ในเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยในตัวอย่างอึดอัดครับประสบการณ์จากการท่องเที่ยวนะถ้าสมมติจะมาคุยเรื่องนี้กัน
ครับ
ก็ถ้านึกดูดีๆอ่ะ เพื่อนๆน่าจะมีที่ที่หนึ่งอ่ะที่แบบ เอ๊ะเราไปกี่ทีแล้วก็ไม่เบื่อนะแล้วเรากลับมาเราก็อยากไปซ้ำด้วยอย่างเช่นญี่ปุ่นเลยอ่ะที่ฮอตฮิตสำหรับคนไทยใช่ไหมดีนก็น่าจะชอบใช่ไหมครับตอนไปญี่ปุ่น
อืม
อยากไปซ้ำ
ที่โปรดผมครับใช่ครับ
ๆอืม
แล้ว
ก็
เป็นเพราะอะไรครับเราถึงอยากไปที่เดิมซ้ำ
ครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเรารับความสุขความประทับใจหรือว่าคุณค่าจากการที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยแต่ละครั้งอ่ะ ในรูปแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยครับ โดยไม่ว่าจะเกิดจากการที่
ๆอืม ครับ
เราไปสถานที่นั้นๆอ่ะกับ คนต่างวัยต่างประเภทกันซึ่งสามารถสร้างความสุขให้เราต่างกันเช่นไปกับพ่อแม่ไปกับเพื่อนก็ต่างกันแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับเหมือนคุณยศไปกับแฟนต่างคนกันก็ให้คุณค่าต่างกันหรือเปล่าครับ
อืม ครับช่วงไปเที่ยวแต่พอกลับมาอาจจะเกิดความทุกข์ที่ต่างกันเลยก็ได้ครับ
อ๋อครับเห็นด้วยเลยครับก็
ครับผม
ครับจริงๆก็อยากเสริมนิดนึงครับว่าเวลาไปเที่ยวที่เดิมๆอะครับสมมุติว่า อย่างที่ที่ผมว่าหลายๆคนคงเบื่อกันนะครับก็คือหัวหินพัทยาอะไรเงี้ยครับก็เป็นสถานที่ที่ใกล้กรุงเทพนะครับชาวกทมก็อาจจะเบื่อกันได้ง่ายก็มีเทคนิคนะครับว่าพยายามมองหามุมใหม่ๆของเมืองนั้นนะครับคือ
ใช่ครับ อืม
บางทีเราอาจจะไปในเชิงของ ทะเลใช่ไหมครับไปพักผ่อนไปหาบรรยากาศดีๆในการนอนเล่นบนชายหาดหรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะลองไปหาอาหารอร่อยๆกินนะครับหรือเราอาจจะมองใหม่ว่าโอเค ถ้าเราไปเนี่ยเราอาจจะลองคิดว่าเอ๊ะทำไมเมืองนี้มันถึงเป็นเมืองที่คนสูงอายุชอบมาอยู่อย่างหัวหินเนี่ยครับทำไมมันถึงเหมาะกับการที่ถ้าเราเกษียณแล้วเนี่ยเราควรจะมาพักอยู่ที่นี่หรือเปล่ามันก็เป็น
ครับ
มุมมองที่ต่างกันนะครับแล้วก็เกิดเป็นประสบการณ์ที่ต่างกันได้ด้วย
จริงครับจริงเห็นด้วยครับก็ขอฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็อยากฝากชาวมิลเลนเนียลทุกคนนะครับว่ามันน่าจะเป็นธรรมดาเลยที่วัยเราเนี่ยยังไม่ถึงจุดสูงสุดใช่ไหมครับดินก็คือเราก็ยัง
ครับ
ตามหาความฝันอยู่นะยังมีนีดต่างๆอยู่ต้องการสิ่งนู้นสิ่งนี้ต้องการไปที่นู้นที่นี้ใช่ไหม
ครับ
ก็แต่ก็อย่าลืมหันมาลองสะสมประสบการณ์กันบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยประสบการณ์ที่มี value อย่างที่แบบพวกเราแนะนำไปหรือว่าประสบการณ์ที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ต่อยอดในเรื่องอื่นๆได้อย่างเงี้ยครับ
ครับก็สะสมไปพร้อมๆกันนะครับทั้งสิ่งของแล้วก็ประสบการณ์เราก็จะเติบโตไปพร้อมๆกัน
ครับผม ก็สำหรับ EP นี้ก็จบลงแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามพวกเราได้ทางช่องทางไหนบ้างนะครับดี
โอ้ตอนนี้มีหลายช่องทางมากขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนเยอะเลยครับทั้ง
ครับ
YouTube Podbean Spotify Apple Podcast นะครับ แล้วก็
ครับ
Orbit ส่วน
ครับผม
ตัว Google Podcast เนี่ยเราก็กำลังซ่อมอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะ
ครับ
กลับมา on air ได้อีกไม่นาน
ครับผม
ครับ ก็ต้องขอบคุณผู้ฟังทุกคนมากเลยนะครับ ที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วก็ถ้าใครชอบ ใครรู้สึกว่าฟังแล้วได้ประโยชน์ก็จะช่วยกด Subscribe นะครับ แล้วก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆมาฟังกันต่อนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยมา สร้างคอนเทนต์ดีๆ อย่างนี้ต่อไปนะครับ
ครับผม
งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ชาว Millennial สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ